สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง moln สองพันสาม นั่นเองนะครับ สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่าครับ ตอนนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศร้อนมากๆครับ ทุกๆวันนี้นะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เรามีพระเครื่องมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพื่อชีวิตนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมมีอยู่สี่เหรียญนะครับ เราจะมาศึกษาและก็เผยแผ่บารมีของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่นะครับกันนะครับผมวันนี้
ครับก็
หลังจากที่ผมได้ศึกษาเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้มากมายเลยครับ แล้วก็หลายเนื้อด้วยนะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำสร้างจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็เนื้อทองคำลงยาสร้างจำนวน สามร้อย เหรียญ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ แล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ จะอยู่ในประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเงินลงยาจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญครับ แล้วก็เหรียญเนื้อเงินจำนวน สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญทองแดงนะครับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญเลยนะครับ ก็จะมีเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญเนื้อกระไหลทอง เหรียญกระไหลทองลงยานะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญเลยนะครับผมนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดสามารถเขียนไว้ในใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับผม โอเคครับ เรามาดูองค์แรกกันก่อนเลยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ลงยาสีขาวนะครับ ซึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ แถมมากับตลับนะครับ เพลงของวงคาราบาวนะครับ สมัยก่อนนะครับ ซึ่งตลับนั้นนะครับ ก็คือตลับของคนสร้างชาตินั่นเองนะครับ ที่จะมีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ติดไว้กับตลับนั่นเองนะครับผมนะ นี่ครับด้านหน้านะก็เขียนว่ารุ่นเพื่อชีวิตนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่าฉลองรเก้าครองราชย์นะครับ ครบ ห้าสิบ ปีในสมัยนั้นนะครับผมนะ ซึ่งหลวงพ่อคูณปลุกเสกเองนะครับผม สามารถ เอ่อ ณ ตอนนี้นะครับ สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็เป็นพระดีพุทธิคุณเด่นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นประวัติศาสตร์นะครับ ที่นายแอดคาราบาวนะครับ หรือยืนยงอุภากุลนะครับ แล้วก็พยัคฆ์คำพันธ์นะครับ เป็นคนเสนอจัดสร้างนะครับผม เหรียญนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหน้ากาก อ่ากระไหล่ทองลงยาขาวไปแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกระไหล่ทองลงยาแดงนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับ มีตราโลโก้ของคาราบาวนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งยองๆนะครับผม แล้วก็เขียนว่ารุ่นเพื่อชีวิตนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ พิธีแล้วก็การจัดสร้างนะครับ ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าใครเจอก็สามารถเก็บไว้นะครับ บูชาติดตัวได้นะครับ อ่าผมลืมบอกไปครับ ด้านหลังนะครับของเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีการตอกโค้ดเลขห้านะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่จัดสร้างนะครับ และปลุกเสกในพิธีเสาห้าด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับผมนะ ซึ่งหลวงพ่อคูณนะครับ ได้ปลุกเสกที่วัดนะครับ บ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมอยากมานำเสนอและมาเผยแผ่บารมีประสบการณ์ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ รุ่นเพื่อชีวิตนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้จะแตกต่างนะครับ ก็คือเนื้ออามาก้านะครับ ลงยาน้ำเงินนั่นเองนะครับผมนะ เป็นเหรียญที่อาจจะผ่านศึกมาหนักครับผมนะฮะนี่ครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผ่านศึกมาเยอะเยอะเลยนะครับผมนะ แต่ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มีต่อโค้ดห้าอยู่นะครับผมนะครับ นี่ครับ นี่ขอบตัดนะครับ ขอบตัดก็ชัดเจนนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ สามารถเก็บนะครับ ถ้าเกิดเจอที่ไหนสามารถเก็บได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมายอีกเหรียญหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดอ่านนะครับ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันครับ แลกเปลี่ยนกันครับผม นี่ครับ อ่า ผ่านไปสามเหรียญแล้วนะครับ เรามาดูเหรียญสุดท้ายนะครับ ซึ่งเหรียญสุดท้ายเนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่มีลงยานะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นเพื่อชีวิตนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟนั่นเองนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าองค์นี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ คมชัดลึกมากๆครับผม อ่า เห็นไหมฮะ มีความสวยงามนะครับ อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับผมนะ แต่ว่าด้านหลังนะครับ จะเห็นได้นะครับว่ามีเหมือนคราบกาวนะครับ ซึ่งตอนที่ผมได้มาก็เป็นแบบนี้นะครับ เลยอยากมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาให้ประสบการณ์นะครับ มาเผยแผ่ประสบการณ์ของหลวงพ่อคูณนะครับ ให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีความคมชัดมากๆเลยนะครับ ซึ่งพระแท้นะครับ ทุกกรณีนะครับ ก็จะเป็นความคมชัดนะครับ ถ้าเกิดว่าพระแท้นะครับ จะมีความคมชัดที่ละเอียดมากๆเลยนะครับ นี่ก็คืออีกองค์หนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่ผมได้นำมาเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็มาให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพระเครื่องรุ่นไหนอีก หรือว่าอยากให้ผมทำพระเครื่องรุ่นไหนครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมนะ โอเคครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่าน แล้วก็น้องๆทุกท่านนะครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาให้ความรู้แล้วก็มาเผยแผ่บารมีหลวงพ่อคูณ ปาริสุทโธ แห่งวัดบ้านไร่ ปี สองห้าสามเก้า อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ